สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับ ก็มากันที่เรื่องเบาๆของคลิปนี้กันบ้างนะครับหลังจากที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์การนำทีมของโอเล่เรื่องของการทำหน้าที่ของนักเตะนะครับทีนี้คลิปนี้ก็เอาเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะแบบเบาๆมาฝากกันนะครับว่า ช่วงมกราคมเนี่ยแมนยูอาจจะมีการเสริมทัพอย่างไรเพื่อให้ทีมมันแข็งแกร่งขึ้นนะครับเสริมไม่เสริมไม่รู้นะครับแต่ว่าแน่นอนครับว่าแมนยูต้องมีเป้าหมายเรื่องของการเสริมทัพอย่างแน่นอนได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แหละนะครับเรามาพูดถึงกันดีกว่า ก็เป็นเชิงแฟนตาซีนะครับ ก็สิบขำๆกันไปนะครับเบาสมองนะฮะโอเคก็ข้อมูลมาเนี่ยนะครับก็มาจากเดอะซันนะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ แต่ทีเนี้ยตัวเลือกที่เดอะซันให้มาเนี่ยส่วนใหญ่เป็นตัวเลือกที่แมนยูมักจะมีข่าว แล้วก็บางรายเนี่ยถึงขั้นที่แมนยูเคยจริงจังมาแล้วด้วยนะฮะ มีใครบ้างครับที่คาดว่าแมนยูน่าจะจริงจังนะครับยอมทุ่มทุนเลยนะ ก็รายแรกครับเป็นอาดาม่าตาออเร่นะครับ ของทางวูฟแฮมตันนะครับในตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวาเป็นริมเส้นธรรมชาตินะครับ ซึ่งฝั่งขวาของแมนยูเนี่ยก็แก้ปัญหาไม่ขาดซะทีเดียวนะครับ ไปซื้อเจดอนซานโชมาแล้วส่วนใหญ่ก็ ให้ลงเล่นด้านซ้ายนะครับ มีวันวิซาก้าก็เล่นเกมรุกได้ไม่ดีเราทราบกันดีนะครับทำให้พิสงทางด้านขวาก็ยังไม่ 100% อีกนะครับมีเมสันกรีนวูดที่เป็นตัวหลักทางฝั่งขวาก็ เมสันกรีนวูดไม่ใช่ริมเส้นฝั่งขวาธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น มันก็ยังไม่ 100% อย่างที่ว่ากันไปมันยังขาดขาดเกินเกินนะครับเพราะฉะนั้น แมนยูควรที่จะหาฝั่งขวาธรรมชาติตัวริมเส้นธรรมชาติเข้ามาแล้วก็อาดามาตอเร่เนี่ย ก็น่าสนใจมากๆนะครับเรื่องของความสามารถเฉพาะตัวนะครับเราได้เห็นมาแล้วในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นน่าสนใจมากส่วนเรื่องของค่าตัวเนี่ยก็น่าจะหนักพอสมควรเลยนะครับ รายที่2ครับรายนี้โอ้โหข่าวแบบมาแทบจะทุกวันครับก็คือเดคลันไรท์นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของ เวสต์แฮมนะครับซึ่งแมนยูเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามิดฟิลด์ตัวตรงกลางเนี่ยนะครับมันมีปัญหานะครับขาดพละกำลัง ขาดความแข็งแกร่ง ขาดลูกนิ่ง ขาดหลายๆอย่างนะครับ มันไม่ค่อยสม่ำเสมอเลย ในยามที่เฟร็ดแม็กโทมินีลงคู่กันหรือว่าใครก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นแมนยูต้องหามิดฟิลด์ตัวกลางรายใหม่ แล้วก็มิดฟิลด์อย่างเดแคลนไรซ์เนี่ย เราทราบกันดีว่าแมนยูเล็งเอาไว้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าแมนยูเนี่ยจะไปจริงจัง ในช่วงตลาดรอบไหนเท่านั้นเองนะครับ นี่คือรายที่ 2 ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เรื่องของฝีเท้าเราพูดไปเยอะแล้วนะครับ เรื่องของอายุอานามนะครับ เรื่องของคุณภาพ แต่ว่าติดเรื่องเดียวก็คือเรื่องของค่าตัวที่ มีมูลค่าที่สูงมากๆนะครับ แมนยูจะทำอย่างไร เรื่องของการซื้อเดแคลนไรซ์นะครับ แล้วรายที่ 3 ครับ เป็นฟองเคเซนเย่ครับ เป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเหมือนกับทางเดแคลนไรซ์นั่นแหละนะครับ รายนี้ดีหน่อยนะครับ ไม่ต้องใช้งบประมาณค่าตัวที่สูงกับเดแคลนไรซ์นะครับ แต่ว่าถือว่าเป็นของดีเลยแหละนะ ก็สำหรับเรื่องของสัญญาของฟรองเคเซนเย่เนี่ยจะหมดในช่วงปีหน้านะครับทำให้เรื่องของการคว้าตัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องง่ายนะฮะ มิดฟิลด์รายนี้มีข่าวว่าอาจจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับมิลานแล้วด้วยนะครับ เรื่องของอนาคตเนี่ยก็มีข่าวเปรยๆกันออกมาเหมือนกันว่าฟรองเคซินเย่เนี่ยอาจจะเลือกย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ อาจจะเป็นแมนยูนะครับ อาจจะเป็นหลายๆทีมในอังกฤษที่เคยมีข่าวนะครับ ซึ่งนี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ สายพละกำลังชัดเจนนะครับ แล้วก็แมนยูต้องการหยุดเกมรุกฝ่ายตรงข้าม โดยมีกองกลางที่ตัวแน่นๆเอาไว้ตันเนี่ย รายนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ส่วนรายที่ 4 ครับที่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แมนยูต้องการเสริมเหมือนกันนะครับ ก็คือตำแหน่งแบ็คขวานะครับ แบ็คขวาของเราเนี่ยเราก็พูดกันหลายต่อหลายครั้งครับว่าเดียโกดาโลก็ไม่สุดนะครับ เกมรุกก็ไม่สุด เกมรับก็ไม่ดีนะครับ วันบิซาก้านะครับ ขาดทักษะการครองบอลที่เหนียวแน่นนะครับ เกมรุกก็ไม่สุดเช่นเดียวกันนะครับ เกมรับหลังๆก็เริ่มที่จะเบลอให้เห็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแมนยูอาจจะกลับมาให้ความสนใจเคเรนทิปเปียอีกครั้งก็ได้ เหมือนกับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ว่าข้อยากครับก็คือเดียโก้ซิโมเอนี่เนี่ยคือต้องการให้เคเรนทิปเปียอยู่กับทีมต่อไป นี่คือนักเตะคนสำคัญของเขานะครับ เขาไม่ต้องการปล่อย แต่ถ้าปล่อยครับก็ต้องมาในราคาเดิมนั่นแหละก็คือ 30-40 ล้านปอนด์อย่างที่เราได้ทราบกันตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ นี่คือเป้าหมายเดิมอยู่แล้วนะครับ ก็คือเคเรนทิปเปียแล้วก็นักเตะ มีความต้องการที่จะย้ายกลับมาในอังกฤษด้วย แล้วก็แมนยูด้วยเหมือนกันใจมาครับ แต่ว่าแมนยูอาจจะต้อง ทุ่มมหาศาลหน่อยเกี่ยวกับแบ็คขวารายนี้นะครับ รายสุดท้ายครับเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างมาเซโลโบรสวิชนะฮะโบรสวิชก็ไม่ต่างจากฟรองเกซินเย่ครับก็คือเรื่องของความสามารถเรื่องของอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแนวที่แตกต่างกันหน่อยแต่เรื่องของความที่ไม่แตกต่างเนี่ยก็คือเรื่องของระยะเวลาสัญญานั่นเองนะครับสัญญาของโบรโซวิชใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับแล้วก็สถานการณ์ของอินเตอร์มิลานเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของการเงินต่างๆมันมีเรื่องของเม็ดเงินที่มารุมเร้าทำให้อินเตอร์มิลานต้องมีการปล่อยนักเตะแข้งหลักบางรายออกไปเพิ่มเติมนะครับทำให้โบรโซวิชเนี่ยอาจจะเลือกมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอยู่กับแมนยูก็ได้ แมนยูก็เคยให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นนะครับแต่หลังๆมาเนี่ยโอ้โหมันมีทั้งสเปอร์นะครับที่มีลูกพี่เก่าอย่างคอนเต้นะมีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ให้ความสนใจแล้วก็อีกหลายทีมในอังกฤษเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายมิดฟิลด์ตัวกลางก็เหตุผลที่จะต้องซื้อก็ว่ากันไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับนะก็จะมีเรื่องของการที่ อ่านเกมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนแบบว่าประเภทแบบบงการเกมในแดนลึกได้นะครับมีการผ่านบอลทะลุทะลวงได้ดีนะครับนะนี่คือจุดเด่นของเจ้าตัวด้วยสำหรับโบรโซวิชนะฮะ โอเคนี่คือ5ตัวเลือกนะครับที่ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงมกราคมใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ก็ไม่ทราบเหมือนกันแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่จะต้องมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าตลาดซื้อขายนักเตะ ใกล้ที่จะเปิดแล้วนะครับใกล้ที่จะเกิดขึ้นแล้วในช่วงกลางซีซั่น นะ ส่วนเรื่องราวข่าวก็สิบอื่นๆนะครับก็เป็นเรื่องของตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับ รายงานล่าสุดนะครับบอกว่าเบรนดอน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมของเลสเตอร์เนี่ยนะครับได้มีการตกลงปากเปล่ากับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเรื่องของการเป็นกุนซือรายใหม่แล้วนะครับ แต่ทางแมนยูอาจจะต้องรอจนจบซีซั่นเสียก่อนนะครับเพราะว่าเบรนดอน ร็อดเจอร์เนี่ยนะฮะ ติดภารกิจกับทางเลสเตอร์อยู่เราทราบกันดีนะครับเพราะมันติดภารกิจแล้วถ้าเกิดแมนยูไปปลดโอเล่ในช่วงนี้นะครับแล้วมันจะว่างดิทีนี้มันไม่มีใครมาคุมทัพในช่วงนี้ได้นะครับเพราะว่าซีซั่นมันก็เหลืออีกยาวพอสมควรถูกไหมครับนะ แมนยูก็พยายามผลักดันดีลเนี้ยให้มันเกิดขึ้นแบบเต็มที่ที่สุดหรือให้มันเกิดขึ้นเร็วที่สุดนะครับคือตกลงปากเปล่าไม่พอครับต้องการให้เบรนแดน โรเจอร์เนี่ยนะครับก็ได้มีการย้ายมาทันทีนะครับมารับตำแหน่งแทนโอเล่กุนนาร์โซชาทันทีนะครับ โรเจอร์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกุนซือที่ได้รับการยกย่องในเรื่องของฝีมือครับผ่านการคุมทีมทั้ง Liverpool มาก่อนนะครับแล้วก็เลสเตอร์คว้าแชมป์เอฟเอคัพอย่างที่ว่ากันไปนะครับ ก็นี่คือเรื่องราวของทางโรเจอร์นะครับที่น่าสนใจนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็มีการโยงไปที่เรื่องของโอเลกุนนาร์โซชานะครับ ไซมอนสโตนเนี่ยได้มีการให้ข้อมูลมาครับของ BBC นะครับบอกว่าถึงแม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีการแพ้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรที่บ่งชี้ออกมานะครับว่า แมนยูเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมในตอนนี้นะครับหรือว่ามีการปลดโอเลกุนนาร์โซชานั่นเองนะครับยังเงียบเฉยอยู่นะครับยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับถ้าเกิดแมนยูเนี่ยต้องการมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมจริงๆเนี่ยแมนยูไม่ต้องการผู้จัดการทีมแบบระยะสั้นเพื่อเข้ามาแก้ไขโดยด่วนนะครับแมนยูต้องการคนที่สามารถสร้างทีมนะครับแบบระยะยาวได้ทำงานร่วมกับสโมสรได้นั่นคือนโยบายนั่นคือ ผู้จัดการทีมที่แมนยูต้องการแล้วกันนะครับต้องอยู่ในคุณสมบัติแบบนี้ถึงจะตอบโจทย์นะครับไม่ต้องการแบบว่าปี2ปีแล้วก็ไปปี2ปีแล้วก็ไปนะครับต้องการแบบระยะยาวไปเลยนะฮะ โอเคนะครับก็นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ